สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pen's Pals นะคะ วันนี้ป้าเพนจะพามาเป็นแจ๋วสักวันค่ะ วิธีเช็ดฝุ่นไม่ให้ฝุ่นกลับมา ตาม เฟอร์นิเจอร์หรือว่าตามเครื่องใช้ในบ้านของเรานะคะ หรือว่าตามที่ต่างๆนะคะที่คิดว่ามันมีฝุ่นเกาะอยู่นะคะ เราเราจะมีวิธีอย่างไรให้ฝุ่นมันมันหายไปนานๆไม่ต้องเกาะสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าตามพื้นบ้านหรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ของเราเร็วนะคะ ให้มันห่างหายไปนานๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้าเพนมีวิธีง่ายมากเลยที่บ้านเราก็จะใช้ขนไก่นะคะ ขนไก่เช็ดฝุ่นฝุ่นฝุ่นเช็ดเช็ดเช็ดยิ่งเช็ดยิ่งฝุ่นมันยิ่งเยอะเหมือนฝุ่นมันลอยมาว่างั้นเถอะมันเช็ดแล้วมันจะเกาะก็เรียกว่ามันจะดูดเอาฝุ่นฝุ่นนะคะถึงว่าเช็ดไปวันถัดไปมันก็ฝุ่นกลับมาเยอะก็เยอะนะคะ เราก็ไม่มีเวลาเช็ดบ่อยๆเนาะนั่นแหละก็เคล็ดลับที่ป้าเพนแนะนำให้จ้ะแรกที่เราจะเตรียมเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ผ้าผ้าสะอาดนะคะ ผ้าสะอาด ถ้าสมมติว่าไม่มีผ้าเช็ดที่สะอาดก็เอานี่นะคะกระดาษเช็ดนะนะคะ มาทำให้ผ้าเช็ดเปียกแล้วก็เอาก็ขนาดแบบอย่าเปียกเยอะนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก็ทำให้ผ้า
ที่บอกนะคะ
เปียก
ก็ชุบน้ำให้มันหมาดๆนะคะ ก็เช็ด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  อันนี้ป้าเพนก็จะ สาธิตให้ดูตั้งเตานะคะ เตา หรือว่าไอ้หม้อกาแฟพวก พื้นอย่างนี้นะคะ พื้น เช็ดไปก่อนนะคะ ก็เช็ดทุกอย่างนะคะ ที่เราตั้งไว้นะคะ เช็ดเช็ดเช็ดไป ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่เราใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็เช็ดหลังอา เช็ดอีกครั้งนะคะ ก็เช็ดอีกครั้ง เช็ดไปทั่วๆนะคะ ที่เราทำความสะอาดไปแล้ว เราไม่ต้องทำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ป้าเพนใช้เป็นประจำเลยค่ะ ไอ้ฝุ่นมันจะได้ไม่มาเกาะง่ายนะคะ ผู้ชมไม่มีเวลาจริงๆ อยากจะเช็ดเฉพาะกับน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
เราก็ต้องล้างผ้าซักผ้าแล้วค่อยกลับมาเช็ดต่อนะคะ
เพราะว่าในน้ำยาปรับผ้านุ่มนะมันจะมีสารตัวหนึ่งนะไม่ดูดไม่ดูดฝุ่นนะคะ ไม่ดูดฝุ่นให้ฝุ่น มาเกาะตามพวกเฟอร์นิเจอร์ตามพื้นตามทุกๆอย่างในในบ้านของเรานะคะ เร็วนะคะ เพราะว่ามันมีสารตัวนึงแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรสารนะคะที่เป็นสีสีมืดๆนะคะ
ต่างตัวนั้น
ฝุ่นเวลาเกาะนี่จะเห็นง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ป้าเพนก็ใช้ประจำ อ่าก็อาทิตย์หนึ่งก็เช็ดหนหนึ่งว่างั้นเถอะ
อันนี้ก็จะใช้ถูพื้นนะคะ ก็เอาน้ำก็หนึ่งแกลลอนนะคะหนึ่งแกลลอน แล้วก็ไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มของเราก็ประมาณเอา แต่ป้าเพนก็จะใช้
น้ำหนึ่งแกลลอนนะคะ แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มสองช้อนโต๊ะนะคะ Okay, two tablespoon. อือหือ ถ้าท่านผู้ชมมีไม้ถูพื้น แบบไหนก็ได้นะคะ
ถูน้ำผสมไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็พื้นก็กวาดให้สะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยถูนะคะ ถูถูไป ถูถูถู
เช็ดเช็ดเช็ดกับไอ้ที่เช็ดฝุ่นก่อนนะคะ ก็จะเช็ดไปทั่วนะคะ นั่นเนี่ย ฝุ่นจะได้ห่างไปหลายวัน ก็ลองนำเคล็ดลับของป้าเพนไปใช้กันนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเพนทำเคล็ดลับหรือว่าวิดีโอดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีความสุขและมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ